สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ภายในสนาม ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันจะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอล กระชับมิตร pre-season ระหว่างเลสเตอร์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แต่ปรากฏว่าโอ้โห แมตช์นี้สุดท้ายไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่สนามราชมังเนี่ยโดนฝนกระหน่ำตกลงมาอย่างหนัก แล้วก็สภาพสนามเนี่ยไม่พร้อมเพราะฝนลงมาตกหนักจริง แล้วก็การระบายน้ำมันก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์ก็มีการพูดคุยกันอังเก้เนี่ยเดินลงมาดูในสนามเลยว่าเล่นได้ไหมปรากฏว่าฝ่ายจัดสโมสรสเปอร์สโมสรเลสเตอร์ก็ตกลงกันว่าสุดท้ายเกมนี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าสนามเนี่ยไม่พร้อมจัดการแข่งขันใช่ไหม โอ้โห ผมอยู่ในบรรยากาศสนามเนี่ยพอตอนประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยแฟนบอลเซ็งเลยครับเพราะว่าแฟนบอลก็มารอดูนะ ประกาศออกมาก็เศร้าอ่ะคือเศร้าใจหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของสนามบ้านเราที่ ต้องยอมแล้วว่าถึงเวลาจริงจังในการพัฒนาให้มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็การที่ไม่ได้จัดการแข่งขันแมตช์นี้มาเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของประเทศไทยเลยนะครับนี่คือแมตช์ระดับโลกแล้วก็เข้าใจได้อย่างหนึ่งที่สเปอร์กับเลสเตอร์เขาไม่เตะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ แล้วถ้าไปลงในสนามพื้นสภาพแบบบรรยากาศฝนตกแบบเนี้ยมันจะสุ่มเสี่ยงต่อการเจ็บได้ก็เลยยกเลิก ค่าตั๋วสามารถ นำไปคืนได้แต่ความรู้สึกของแฟนๆนี่เป็นไงพี่ตอย ความรู้สึกพูดดังๆเลย
ก็รู้สึกเสียดายนะเสียดายที่จะได้ดูแมตช์ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ คือจริงๆอยากให้คุณภาพสนามมันโอเคกว่านี้ผมว่าจริงๆมันสามารถ
ดีกว่านี้ได้
แก้ไขได้ใช่ คือถามว่าฝนตกเรื่อยๆแหละ แต่คือในการระบายควรจะต้องสามารถเตะได้แหละ แต่ ก็เข้าใจทางสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์นะว่าเขาก็ต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนพูดง่ายๆนะตั้งแต่ว่า ฤดูกาลใกล้จะเปิดแล้ว
ใช่
เนาะ
มันก็น่าเสียดายตรงที่ว่าคือบอลคุณภาพอย่างเงี้ยมาจัดที่บ้านเราแต่สุดท้ายอ่ะมันไม่ได้ มันเตะไม่ได้แบบก่อนมันไม่ได้เตะวันได้เตะไม่ได้ก่อนสัก 2-3 วันมันเตะไม่ได้ก่อนประมาณ1 ชั่วโมงแบบเนี้ยคือแบบแล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าข่าวเนี้ย มันน่าจะดังไปทั่วโลกอ่ะแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงอย่างที่บอกนะว่ามัน ความรู้สึกตอนที่เขาประกาศว่าเตะไม่ได้นี่ผมช็อกเลยนะช็อกแล้วก็ค่อนข้างเสียใจเพราะว่าทีมงานฝ่ายจัดหรือทีมงานที่จัดเนี่ยเขาพยายามจะจัดออกมาให้ดีที่สุด เพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แบบเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศนะทุกคนฝ่ายจัดเมื่อวานนี้นักเตะสเปอร์นักเตะเลสเตอร์ที่พบปะแฟนบอลทำให้แฟนบอลอยากดูแมตช์นี้อ่ะแต่ปรากฏว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเข้าใจหัวอกแฟนบอลแล้วที่แบบ ใจสลายเหมือนกันอ่ะเหมือนอกหักเลยอ่ะที่มันจัดไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องแก้กันที่ตรงไหนเนี่ยอย่างที่บอกว่าสุด เราก็ต้องพัฒนากันให้ดีกว่านี้อย่าปล่อยแบบนี้ครับเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ย ไม่ดีครับแต่จริงๆเนี่ยผมค่อนข้าง เศร้าใจจริงๆที่ไม่ได้เตะคือตอนที่ช็อตที่นักเตะเดินออกมาเนี่ยโอ้โหไอเราคิดว่าเฮ้ยน่าจะซ้อมแล้วแต่ไปดูบางคนใส่ผ้าใบบางคนไม่ได้ใส่สตั๊ด แล้วก็เดินมาขอบคุณแล้วก็เดินแบบขอบคุณทั้งเลสเตอร์สเปอร์ซอนเฮงมินแฮร์รี่เคนออกมาขอบคุณแฟนบอลแล้วขอโทษ เดินมาหาแฟนบอลหน่อยว่าไม่ได้แข่งแล้วตอนฝ่ายจะประกาศนี่หัวใจแทบสลายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูตามข่าวกันต่อไปว่า จะมีผลกระทบมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นรายงานสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานเขากลับกันหมดแล้วผมนั่งซึมซับบรรยากาศอยู่เพราะสนามราชมังเนี่ยไม่ได้ใช้จัดเตะบอลมานานนะพอกลับมาใช้จัดเตะอีกทีเนี่ยแล้วแมตช์ใหญ่ด้วยแมตช์ที่เป็นหน้าเป็นตาปรากฏว่าเตะไม่ได้ซะงั้นก็งงกันไป โอ้โหก็เซ็งแล้วก็ซึมแล้วก็เศร้ากันไปนะครับ สงสารแฟนบอลที่เขาตากฝนมาเชียร์บอลนะ ฝนก็ตกอยู่ตลอดอะแล้วบางคนเขาก็แบบ อยากดูอ่ะมันแมตช์ใหญ่อ่ะ แต่ไม่ได้ดูอ่ะก็ไปอย่าลืมบางคนไปเอาเงินคืนกันด้วยนะ มันบัตรแพงด้วยเข้าไปที่ Ticketmelon ไปคุยเขาเอาเงินคืนด้วยแล้วกัน นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างในคอมเมนต์ในคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยความรู้สึกของคุณผู้ชมเป็นไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับความรู้สึกของผมผมรู้สึกเศร้าใจจริงๆแล้วก็ช็อกที่สเปอร์กับเลสเตอร์เตะไม่ได้เพราะว่าสนามไม่พร้อมใช้งาน เป็นไงก็คอมเมนต์เข้ามากันครับให้ดูบรรยากาศในสนามตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะตอนที่ผมอยู่เนี่ยเขาจะปิดไฟสนามแล้วล่ะ ตกลงมาไม่หยุด คืออย่างที่บอกว่าการระบายน้ำมีปัญหาจริงในวันนี้นะเพราะว่าบอสอังเก้ออกมาดูแล้วมันเตะไม่ได้ ก็ ทำใจแล้วก็หวังว่ามันจะพัฒนาสักทีนะเรื่องของสนามบอลของประเทศไทยเราคลิปนี้ไปก่อนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ